การช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของประกันสังคมดูเหมือนว่าในช่วงตั้งแต่จันทร์อังคารและวันนี้มีความคืบหน้าทุกวันนะคะเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องมาตลอดว่าเมื่อไหร่ถึงจะมีการช่วยคนในกลุ่มนี้ล่าสุดนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะพี่โอบอกว่าเคาะแล้ว 4,000 บาทเพราะตอนแรกเนี่ยมีอยู่ 3 แนวทางด้วยกันสุดท้ายเลือกแนวทางนี้แต่วิธีการจ่ายเงินเนี่ยก็คือจะจ่ายครั้งละ 1,000 บาท
สัปดาห์ละ 1,000 บาท
ใช่
ต่อสัปดาห์จ่ายแบบเดียวกับเราชนะแต่รอบนี้เรารักกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็รักกันในครม.ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันอังคารหน้า
อังคารหน้า ผม อีกาพยายมมาบอกผม
ว่าอย่างไงคะ
บอกว่าเมื่อวันอังคาร นายกเรียกประชุมคนที่นั่งประชุมนะนายก
ค่ะ ค่ะ
รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
เมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่ประชุมด่วนฉุกเฉินนะ
ฉุกเฉินนะ แล้วก็คุณ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีพี่เอของผม
ค่ะ
นั่งสมหัวอยู่ใกล้ๆเนี่ยตกลงจะเอายังไงจะเอายังไง
เพราะว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยการประชุมครม.เขา conference นะพี่โอใช่ไหมปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยนั่งกันอยู่โต๊ะเล็กๆเห็นภาพอยู่เหมือนกัน
เหตุผลมันมีเรื่องเดียวครับ รัฐบาลน่ะจะหาเงินมาจากไหน เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันถึงขนาดว่ายังไงครับอีกาพยายมบอกว่า เฮ้ย ประชาชนทั่วไปที่ไม่มีโอกาสเนี่ยใช้เงินกู้เขาจ่ายไป 3,500 เฮ้ยคุณเสนอมาแบบนี้เสนอมาได้ไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมจะตอบเขายังไงถึงมีความเป็นธรรม ไม่รู้คำตอบว่าเป็นยังไงออกมาเป็น 4,000
ใช่ค่ะรอเข้าสู่ที่ประชุมในครม.อังคารหน้า
ครับ
แล้วก็จะสั่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าก็จะมีเดี๋ยวพี่โอจะเล่าให้ฟังในช่วงที่2อยู่ละเพราะว่าจะมีเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมาบอกคุณผู้ชมด้วยแต่นอกจากเคาะแล้ว
ครับ
4,000 ค่ะคุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่โออันนี้เรารักกันใช่ไหมย้อนกลับไปนิดนึงเราชนะ
เราชนะทำไง
พรุ่งนี้จะเป็นการจ่ายเงินงวดแรก
เราชนะจ่ายเงินงวดแรกปีกลองเชิดมากี่วันละ
โอ้โหนี่ก็จะมาสัก2 อาทิตย์แล้วนะ
2 อาทิตย์เราชนะเงินยังไม่ถึงมือประชาชน
ใช่
วัน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันศุกร์
ค่ะ
เงินจะถึงมือคนคนละ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าอัตโนมัติเลย
เข้าอัตโนมัติในบัญชีไปตรวจสอบกันได้จะได้ไปจ่ายเงิน
ใช่ ค่ะก็ตั้งแต่ประมาณสัก600กว่าบาทไปจนถึง675ถึง700บาท
ต่อคน
แล้วแต่กำหนด675หรือ700อันนี้ก็คือจะได้ในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรก
อย่าแปลกใจนะถ้าจู่ๆเงินในบัญชีมันจะเพิ่มขึ้น675 บาท
<laughs> แหมพี่โอพูดถึงว่าจะเพิ่มเป็นหลักพัน600กว่าบาทไม่มีใครตกใจอ๋อ เราชนะเข้าแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามเพราะว่าจะมีกลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันอันนี้เนี่ยจะต้องไปตรวจสอบก่อนว่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่
อีกาพญายมมาบอกผมอีก
อะไรอ่ะ
บอกว่าวันศุกร์นี้ใช่ไหมได้เงิน675 บาทถึง700กว่าบาทต่อคน
ค่ะ
พฤหัสหน้า อย่าแปลกใจนะ ถ้าจะมีเงินเติมใส่กระเป๋าไปอีกคนละพัน
<laughs> ก็หมายก็ถึงคิวก็พอดีถึงคิวก็พอดีสำหรับรอบที่2สำหรับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน
เขาบอกว่าอย่างนั้น เป็นเงินก้อนโตทีเดียวที่ไปเยียวยาคนจำนวนเท่าไหร่นะ
โอ้โห
โอ้เราชนะนี่ปาไป
31 ล้านกว่าคนด้วยกันนะคะ